สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีกันย์นะคะ ซึ่งมีคำถามจากท่านผู้ชมมานะคะว่าเมื่อ 10 กว่าปีก่อนนั้นนะคะ ผิดหวังในเรื่องของความรักและก็ความผูกพันนะคะ และทำไมหลังจากนั้นนะคะ ก็มีอะไรที่แย่ลงแย่ลงมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการนำเอาลัคนาราศีกันย์ค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวใหญ่ๆนะคะ ซึ่งอยู่ราศีไหนก็ใช้เวลายาวนานนะคะ ก็จะมีอิทธิพลต่อทุกๆราศีเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าชาวราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ จะได้ประโยชน์จากการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมก็จะต้องมีสตินะคะ มีวิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะเป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะเลยนะคะ ท่านผู้ชมควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ จุดแรกที่สำคัญนะคะ เราก็มาดูที่ดาวมฤตยูดวงนี้เลยนะคะ ดาวมฤตยูดวงนี้นะคะ เล็งลัคนาชาวราศีกันย์นะคะ เมื่อประมาณนะคะ เมษายนปี 52 ท่านผู้ชมลองนึกย้อนกลับไปเมื่อหลายๆปีนะคะ ประมาณ 10 กว่าปีก่อนนะคะ เพราะดาวมฤตยูดวงนี้ค่ะ เขาอยู่ราศีละถึง 7 ปีเลย ดังนั้นนะคะ ช่วงระยะ 7 ปีนะคะ ตั้งแต่ปี 52 จนถึงปี 59 นั้น ชาวราศีกันย์นะคะ จะเจอเหตุการณ์ต่างๆ มากมายนะคะ ตรงจุดนี้เรื่องที่สำคัญเรื่องแรกก็หมายถึงความรักความผูกพันภายในครอบครัว บางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การหย่าร้างแบบกระทันหัน บางท่านนะคะ คู่ครองอาจจะมีเกณฑ์เป็นโรคร้าย หรือคู่ครองอาจจะมีเกณฑ์นะคะ เกิดอุบัติเหตุอะไรเช่นนี้นะคะ และตรงจุดนี้นะคะก็หมายถึงหุ้นส่วนนะคะ บางท่านอาจจะมี connection กับบริษัทห้างร้านต่างๆ ช่วงระยะเวลานั้นก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าท่านใดนะคะในช่วงระยะเวลานั้นที่ยังไม่มีคู่ครองนะคะ เมื่อดาวมฤตยูมาเล็งลักเช่นนี้นะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานแบบฉับพลันทันด่วนก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ พอปี 59 ดาวมฤตยูดวงนี้ค่ะ ก็โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะของท่าน ก็อยู่ยาวมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เขาอยู่มาแล้ว 6 ปีค่ะ ยังอีก 1 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ระยะเวลาที่ดาวมฤตยูมาเล็งลักท่านจนถึงทุกวันนี้นะคะ กินเวลาประมาณ 13 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ดวงของท่านใดนะคะ ดาวมฤตยูให้คุณในดวงชะตาของท่าน ตรงจุดนี้ก็จะให้คุณแก่ท่านนะคะ แต่ถ้าดวงท่านใดนะคะ ที่ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนที่เสียก็มักจะส่งผลเสียให้กับท่านเช่นเดียวกันค่ะ ดาวดวงต่อไปนะคะก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะจะหมายถึงนะคะเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงนะคะเรื่องภายในครอบครัวตลอดจนญาติผู้ใหญ่ของชาวราศีกันนะคะและอีกเรือนหนึ่งก็หมายถึงนะคะคู่ครองหุ้นส่วนของท่านนะคะ เมื่อประมาณนะคะเดือนตุลาคมปี62นะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะอยู่ในภพพันธุนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์รวมถึงบ้านรถของท่านนะคะก็มีความมั่นคงแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้เขาก็เดินคู่กับดาวพระเสาร์นั่นเองดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานั้นนะคะท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านเรื่องของรถและก็ภายในครอบครัวนะคะเพราะดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะเข้ามาจากภพปุตตะอาจจะมีบางท่านอาจจะมีธุรกิจใหม่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้าน ขายบ้านขายรถอะไรทำนองนี้นะคะแต่ตรงจุดนั้นนะคะก็มีความพลิกผันพอสมควรเพราะดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ก็มีเกณฑ์การโคจรวิปริตนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็อาจจะมีความไม่แน่นอนนั่นเองค่ะพอปี63นะคะดาวพฤหัสก็เดินเข้ามาอยู่ในภพปุตตะแต่ก็เดินร่วมกับดาวพระเสาร์เช่นเดิมนะคะการงานก็ไม่แตกต่างกับปี62นะคะและหลังจากนั้นนะคะมาประมาณวันที่28 เดือนมีนาคมนะคะปี64นะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะกินเวลายาวนานไปจนถึงเดือนเมษายนปี65เลยดังนั้นนะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมปี64เป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้นะคะชาวราศีกันนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มีปัญหาภายในครอบครัวมีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องรถตลอดจนนะคะคู่ครองคนรักนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะทะเลาะเบาะแว้งบางท่านนะคะถ้าดวงไม่แมทกันก็มีเกณฑ์ที่จะเลิกกันก็เป็นไปได้ค่ะและในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะลงทุนหุ้นส่วนกับใครก็ให้ระมัดระวังให้ดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะและดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็หมายถึงนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ท่านเคารพนับถือตลอดจนผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานเช่นเดียวกันนะคะในช่วงระยะเวลานี้โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริก็หมายถึงว่าช่วงนี้นะคะผู้ใหญ่มักจะให้โทษนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากเดือนเมษายนปี65เป็นต้นไปดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะจะโคจรมาเล็งที่ลัคนาของชาวราศีกันหลังจากเมษาเป็นต้นไปนะคะทุกอย่างของท่านก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะเป็นนิมิตหมายที่ดีของท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์ญาติผู้ใหญ่ตลอดจนนะคะคู่ครองความรักความผูกพันเข้ามาหมดเลยนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีถือว่าดีมากๆเลยนะคะท่านอาจจะได้เจอคู่ครองคนรักท่านใดที่เคยผิดหวังมาหลายๆปีแล้วนะคะก็จะได้เจอเนื้อคู่ของท่านแล้วนะคะเป็นคนดีนะคะมีคุณธรรมนะคะเป็นผู้ใหญ่พูดจามีเหตุมีผลนะคะและบางท่านนะคะอาจจะเป็นคนที่มีฐานะความเป็นอยู่มั่นคงในเรื่องของบ้านเรื่องของรถด้วยก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ดาวดวงต่อไปเลยนะคะก็คือดาวพระราหูดวงนี้นะคะซึ่งในชาวราศีกันย์ก็หมายถึงภพอริอริก็คืออุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะตลอดจนศัตรูคู่แข่งขันในเชิงการค้าด้วยค่ะนะคะเมื่อประมาณกุมภาพันธ์ปี62นั้นดาวพระราหูอยู่ในภพการงานของท่านแน่นอนเลยนะคะช่วงระยะเวลานั้นนะคะ การงานของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบที่ท่านไม่ค่อยแฮปปี้นะคะเพราะดาวพระราหูดวงนี้ค่ะมาจากภพอริและก็ในเรือนของดาวพระพุธที่เป็นศัตรูกันนั่นเองนะคะ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี62ไปจนถึงวันที่9กันยายนปี63นั้นนะคะในเรื่องการงานของท่านนะคะมันมีการพลิกผันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็บางท่านนะคะการงานอยู่ดีๆนะคะก็รู้สึกว่าดาวลงหรือว่า เลวร้ายลงไปเรื่อยๆนะคะก็อันเนื่องมาจากดาวพระราหูดวงนี้ค่ะก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาแล้วก็รวมไปถึงนะคะดาวพระราหูนี้อยู่ในเรือนของดาวพระพุธที่เป็นศัตรูนั่นเองการงานของท่านก็ทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ติดติดขัดขัดทำอะไรก็มักจะมีปัญหานั่นเองนะคะแต่หลังจากวันที่10กันยายนปี63ดาวพระราหูดวงนี้ค่ะก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะของท่านและอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่29มีนาคมปี65ตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งนี้นะคะซึ่งอีกไม่กี่เดือนเขาก็จะโคจรออกแล้วนะคะที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่10กันยายนปี63จนถึงทุกวันนี้นะคะชาวราศีกันนะคะ รู้สึกว่าจะโดนคนอื่นนะคะ ใส่ร้ายป้ายสีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษ โดนบัตรสนเท่โดนคนดูหมิ่นเหยียดหยามบางคนนะคะทำลายเครดิตของท่านไปเลยก็ได้ถามว่าชีวิตช่วงนี้ท่านมีความสุขไหมไม่มีความสุขเลยนะคะ สุขสุขดอนดอนนะคะในช่วงระยะเวลานี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้อดทนนะคะเดี๋ยววันที่30มีนาคมปี65ดาวพระราหูดวงนี้ก็จะโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในภพมรณะของท่านและได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะในเมื่ออริก็คืออุปสรรคปัญหาต่างๆศัตรูคู่แข่งขันเข้ามรณะก็หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เป็นอุปสรรคของท่านได้จบลงหมดสิ้นแล้วนะคะแล้วก็ดาวพระพฤหัสค่ะก็โคจรมาเล็งรักของท่านปี65นะคะเป็นปีทองของท่านเลยนะคะ ตอนนั้นนะคะจะทำอะไรรีบๆกอบโกยเลยนะคะอะไรจะเข้ามานะคะขอให้รับพิจารณาไว้นะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวราศีกันนะคะเหน็ดเหนื่อยมา10กว่าปีแล้วนะคะปี65ค่ะเป็นปีทองของท่านนะคะจะทำอะไรก็รีบๆปรับตัวนะคะอย่างไรก็ตามJirarก็ขออวยพรให้ชาวราศีกันทุกๆท่านนะคะประสบกับความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงการงานนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะถ้าชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ